สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอกโทและตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สองพันสองร้อยสี่สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดการศึกษาโรงเรียนสาธิตลออุทิศให้เป็นต้นแบบการศึกษาปฐมวัยของประเทศโดยบูรณาการศาสตร์ที่เป็นอัตลักษณ์ด้านอาหารบริการพยาบาลศาสตร์เพื่อส่งเสริมพัฒนาการและกระบวนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยขยายการจัดการศึกษาโรงเรียนสาธิตลออุทิศลำปางและโรงเรียนสาธิตลออุทิศนครนายกเพื่อวางรากฐานพัฒนาเด็กไทยให้เป็นคนดีและคนเก่งของสังคม วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงรับสมเด็จพระราชินีนอมซายูนิสมาเซบูราแห่งสวาซีแลนด์ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถวายพระกยาหารกลางวันด้วย สวาซีแลนด์เป็นประเทศขนาดเล็กตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของแอฟริกาใต้ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและภูเขาไม่มีทางออกสู่ทะเลปัจจุบันปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไทยและสวาซีแลนด์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้แลกเปลี่ยนความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกันทั้งทางด้านสาธารณสุขและการเกษตรตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปปรับใช้จัดทำเป็นแปลงสาธิตการเกษตรให้ประชาชนชาวสวาซีแลนด์ได้เรียนรู้และปฏิบัติ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือทางวิชาการที่ใกล้ชิดกันเช่นการให้ทุนฝึกอบรมระยะสั้น ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนราชอาณาจักรสวีเดนและราชอาณาจักรนอร์เวย์ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยและกรอบงานวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ณสถาบันคาโรลินสกากรุงสต็อกโฮล์มจากนั้นจะเสด็จเยือนราชอาณาจักรนอร์เวย์เพื่อทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อการค้นคว้าหาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากทรัพยากรชีวภาพของไทย และจะเสด็จไปทรงเยี่ยมชมภาควิชาเคมีณมหาวิทยาลัยบาเกน นอกจากนี้จะทรงลงพระนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยบาเกน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าหกศูนย์ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบนาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าห้าห้า ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงให้ความสำคัญในด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์โดยทรงร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันชั้นนำทั่วโลกเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ด้านต่างๆต่อไปในอนาคต
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติเทคโนโลยีสังคมและปัญหามลพิษโดยทรงแสวงหาความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เพื่อประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นทั้งประเทศในภูมิภาคและประเทศกำลังพัฒนา ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทรงตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์โดยเฉพาะสารก่อมะเร็งที่ปนเปื้อนอยู่ในสภาพแวดล้อมตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มีผลต่อสุขภาพอนามัยและการแพร่กระจายของโรค ทั้งนี้ในฐานะองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงศึกษาค้นคว้าวิจัยและหาแนวทางในการป้องกันรักษาอย่างต่อเนื่องและทรงนำทรัพยากรธรรมชาติของไทยที่มีอยู่มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง จากผลงานที่โดดเด่นด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมในบริบทของสุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อมทรงได้รับการยอมรับจากนานาประเทศและได้รับการถวายรางวัลมากมาย นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรระดับสูง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยจัดการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นให้กับประเทศไทย และประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการแลกเปลี่ยนบุคลากรทางการวิจัย กับสถาบันชั้นนำของโลก เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ พร้อมที่จะเป็นผู้นำความเจริญทางวิชาการ มาพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ